Bullseye.
กูเห็นฉากนี้กี่รอบไปเนี่ย มึงเล่นอะไรมึง มัน กดอะไรวะ กดไหลย้อนหรือเปล่า ไม่ <laughs> ใช่ ไอโหมดเมื่อกี้เนี่ยมันหายไปไหนมันทิ้งไปไหน มันมองเห็นไอ้ตัวไอ้พวกนี้ยากเนี่ยอย่างเงี้ยโอ๊ยมันยิงกูล่วงเบย เชี่ยนี่ปืนแรงไอ้สัตว์ M1 ทำไม อึนเหรออึนเหรอฮะ อุ้ย อึนเหรอมึง อึนเหรอฮะอึน อุ้ยอุ้ย เสร็จกูละ I need you ไหมละมึง need ไหม need ไหมมึง need ไหม โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วบล็อกก่อนบล็อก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 ที่หน้าพี่ เฮ้ย take down it มึงเอาให้เกลื่อนเอาให้เกลื่อนจนกว่าจะพอใจมึงเลย อีสัตว์ ไปไหนเนี่ย กด บล็อกบล็อกบล็อก อะไรมึงต้องการอะไร สักกู ตัวสุดท้ายแล้วมั้ง C จับ V เออไม่จบมันอะไม่จบมันอะ อู้เต็มเลย no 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 อุ้ยระเบิดอุ้ย อุ้ย ใช่อ่ะ โอ้โอ้ โอ้ย สมมติแม่งยิงหน้ากูไปก่อนแล้วถอยไปถอยไปอีดอกเห็ด อีดอกเห็ด โอ้ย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  มึง ดอกเห็ดเอ้ย เวลอา อีดอก อีดอก เห็ด มึงอยู่นี่หรือเปล่า อยู่ไหนวะ โอ้ย ยิงใครวะ ยิงใครวะ โอ้ยบินไปแล้ว โอ้ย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  Double tap ไหมล่ะ double tap ไหมเล่า เชียหลังกูเละเลย หมดยัง โอ้ เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อย อยู่ เครื่องมันอยู่ไหนมันขว้างไว้ไหนวะ กูอยากได้ที่มองเห็นนั้นเนอะไม่งั้นมองเห็นพวกมันไม่เห็นพวกมันใช่ปะ ตกลงคือมึงจะให้กูสู้อย่างเดียวเลยเหรอ ชีวิตพวกมึงนี่นะ ต้องกระโดดไปฝั่งนู้นนะ นั่นแหละลูก ต้องการอยู่พอดีมึงยิงรัวๆอย่างนี้ก็ตายรัวๆไปเลย อะไรอยู่ในครับ ฮัลโหล โอ้ my god เฮ้ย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  what what โอ้ย เชี่ยสุกจานกูแม่ง ก้มกูกากแล้ว มึงเอามึงก่อนนี่แหละ เอามึงก่อนนี่แหละ โอ้ย ข้ามมันยังไงเนี่ยอ๋อกด Z นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ใครอะ Who are you? Who are you? อุจับจับบาเลียบาเลีย ใครอะเอ้ย เจนอ๋อไอเด็กเด็ก
Who are you?
เปรตนี่
I'm Logan. Who are you?
คุณเป็นใครหรือคุณเป็นใคร
Anna.
และนายเป็นใคร
You must be the one Dr.
เออได้ เธอเป็นใคร
Frost was talking about.
Dr. Carroll said she'd come for me.
Let me see what I can do, kid.
ด็อกเตอร์คิวอะไรเนี่ยฟาฉันมานี่อะไรประมาณนี้
Oh, Mr. Logan.
เดี๋ยวลูก
Anna, I need you to close your eyes.
อ้าวมือมันทะลุ เข้าไปในบาเรีย
Don't open them until I say so, all right?
Okay, Mr. Logan.
Is okay Mr. Logan
I think it's time you punks face someone your own size.
คือมึงไม่ให้พักเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยชีดโอ้ยชีด ชีด ใครยิงแล้ววะ โอ้ย นู่นนู่นบล็อกตัวนู้น โอ้ยเชี่ยบล็อกยังไงวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตุ้ม เชี่ยละเชี่ยละเชี่ยละ ฆ่าเชี่ยนี่ดีวะ ฮู้ เฮ้ยมันบล็อกได้อะ มันบล็อกด้วยการยิงสวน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 ทวารหนักมึงอะ เออเมื่อกี้เหมือนกดอะไรได้ นี่นี่ ดึงออกมาดึงออกมาโลกิ เฮ้ย ปลอดภัยแล้ว ลูก
I did what you said, Mr. Logan. I kept my eyes closed and never looked up.
Good job, kid. I'm proud of you.
มึงพูดให้กูรู้เรื่อง
Now, why don't we get you out of here, huh?
หน่อย ชิบ หาย
I can help. I saw which way to go and they brought me in.
ซับก็ ไม่มีพูดเร็วเร็ว
Hey, what the...
อ้าวบิงไปไหน
What the... Did you just teleport us?
What the
I moved us, if that's what you mean.
Think you could move us through that door?
ไอ้นี่มันเดินไม่ได้ เหรอ
Not right now. Moving us both makes me really tired.
หรือมันวาร์ปทั้งชีวิตเลยมันเลยเดินไม่ได้ วะ
No problem. Just stay here while I go to that control room and open the door.
I can get there by myself really quick.
อ่ะเดิน ได้เหรอ ลุกขึ้นหน่อย
No, wait, I can...
อะปะอะจะอะอืม บ๊ายบาย
Look out!
เออไกลละไป
We have the girl, Colonel Stryker.
พวกเรามีผู้หญิงคนนี้แล้วอะไรสักอย่างเนี่ย we had to go อะไรเนี่ย girl girl ทำไมมันมืดจัง สว่างหน่อยดิ ตัวเหี้ยเนี่ย ชิวเหรอ แขนมึงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไงทำไงทำไงอะ เฮ้ยทำไงวะทำไงวะ M2 อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อุ้ยเชี่ยสนาม แม่เหล็ก อืม อุ้ยเชี่ยเอากูไปแล้ว ไอตัวลูกกระจอกก็จะมาใช่ไหม หนึ่ง อ๋อ โอ้โห เอ้ย in the world in the world in the world เชี่ยเกือบตาย อ๋อเงิน เดี๋ยว นี่คืออะไร นี่คืออะไร ทำอะไรได้ อ๋อนี่ เดี๋ยว อย่าบึ้มนะ อยู่นี่เว้ย โอ้ เด็ดหัว โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยนอ บักฮัมเอ้ย พอเหอะ มึงทำอะไรได้
Leave while you're still breathing.
มึงทำอะไรได้เนี่ย ไปนู่นไปนู่นไปนู่น